สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องช่างบ้านๆอีกครั้งหนึ่งเนาะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมาก็คือที่ผม กรอกสาร กรองในเครื่องกรองน้ำนะครับในถังกรองน้ำกรอกสารกรองแต่ละชนิดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็จะเอามาติดตั้ง นี่ผมจะติดตั้งตรงนี้เนาะนี่คือแท้งเก็บน้ำผมนะ นี่ครับผมมีแท้งเก็บน้ำอยู่สามอันแต่ก่อนนะเดี๋ยวขอขอเท้าความนิดนึงแต่ก่อนผมใช้ตัวนี้เป็นตัวน้ำน้ำขึ้นมาจากน้ำขึ้นมาจากบาดาลนะครับเป็นแท้งแรก แล้วมันจะผ่านกระบวนการกรองผมใช้ระบบการกรองก็คือทรายละเอียดทรายหยาบหิน กรวดอะไรเงี้ยไล่ลงไปจนถึงชั้นฐาน แล้วถังสุดท้ายน้ำมันก็จะมาออกที่ถังนี้ครับถังที่สาม ถังนี้เป็นถังเก็บ แต่ตอนนี้ก็คือมันอยู่สูงนะถังนี่สูงกว่าหัวผมอีกสูงสองเมตรกว่าเลยทีนี้มันปัญหาเวลาผมจะเอา เอาดินเอาทรายเอาอะไรออกแล้วก็เอาถ่านที่อยู่ชั้นล่างสุดออกอ่ะ มันต้องใช้คนมาช่วยมายกมาอะไรอย่างนี้นะครับค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกแล้วว่ามาใช้ถังกรองแบบ อ่า แบบเล็กแบบนี้นะเพราะว่านี่มันมีระบบ backwash นะครับเวลา มันตันมันอะไรมันก็สามารถย้อนน้ำ น้ำให้ไล่คราบฝุ่นคราบอะไรออกจากน้ำได้ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แต่ว่าถังเก็บผมก็ยังจะเป็นเหมือนเดิม ถังน้ำจากบาดาลขึ้นมานะครับแท้งที่มาจากบาดาลมันขึ้นมานี่ผมจะให้มันลงไปด้านล่างนี้ก่อน นะฮะตัวนี้ก็คือเป็นถังที่ขึ้นจากบาดาลเป็นถังบ่อเป็นบ่อพักเป็นถังพักไปง่ายๆพักก่อนพอออกจากถังพักมานี่ครับผมจะเดินท่อออกมานี่เราจะย้อนมานี่ ถังแรกที่ผมจะใช้เข้าก็คือแอนทราไซต์นะครับตัวนี้เป็นถังแอนทราไซต์ เป็นตัวกรองตะกอนพวก ฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยพวก ความสกปรก มากับน้ำ ออกจากแอนทราไซต์ผมจะมาเข้า ตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนเป็นคาร์บอนใส่ตรงนี้แต่ว่าผมมาดูอีกทีผมใช้ตัวนี้เป็นแมงกานีสนะครับ ออกจากแอนทราไซต์ผมมาเข้าแมงกานีสแมงกานีสเสร็จผมจะมาตัวนี้เป็นตัวคาร์บอน แล้วตัวสุดท้ายก็คือเรซินพอตัวเรซินเสร็จแล้วผมก็จะเดินออกนะครับตรงนี้ไปขึ้นแท้งเก็บตรงนู้น ไอ้ถังที่เคยเป็นถังกรองตรงเนี้ยเดี๋ยวมีเวลาว่างผมจะ ผมจะเอาไอ้พวก ดินตะกรวดหินอะไรที่กองเอาออกให้หมดแล้วผมจะทำให้เป็นถังเก็บทีนี้ผมจะมีถังเก็บเป็นอีกสองลูก เดี๋ยวมาดูตอนนี้ก็คือมาดูว่า ผมจะทำตัวนี้นะครับตอนนี้ก็คือมา พัน เทปใส่ข้อต่อ ใส่หมดเลยนะครับตัวนี้อย่างละสามตัวสามตัวตัวนี้สองตัวอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ แต่ว่า โอ้ต้องพัน เทปพันเกลียวอย่างหนาเหมือนกันนะครับนี่ค่อนข้างเปลืองเทปพันเกลียวเหมือนกัน เพราะกลัวน้ำมันซึมกลัวน้ำมันรั่วนะครับทำต้องจบทีเดียวเลย อ่านี่ก็คือข้อต่อเกลียวนะเกลียวนอกหนึ่งนิ้วนะครับ ผมพันเทปพันเกลียวไว้ด้วยนะครับป้องกันการรั่วซึมจากจากรอย เอ่อยางซีลรั่วนะครับป้องกันอีกทีนึงแต่จริงๆมันมีซีลยางตัวนี้นะครับ ที่ใช้ดันเข้าไปเนี่ยฮะ ยางตัวนี้ก็จะช่วย ช่วยกันรั่วแล้วแหละครับในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าพันเทปพันเกลียวซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ดีครับ คือถ้ายางอัดซีลยางตัวนี้อยู่แล้วก็ก็คือจบ แต่ว่าเราก็มีป้องกันไว้ไม่ให้มันรั่วออกมาทางเทปพันเกลียวอีกทีหนึ่งนะครับอัดตึงๆนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ผมเอามาวางเรียงกันแล้วผมก็ต่อตรง ต่อ อันนี้คือทางน้ำเข้านะครับ มันจะมีลูกศรบอกนะครับตรงหัวตรงนี้นะฮะมันมีลูกศรบอกอยู่ว่าให้ทางเดินทางน้ำไปทางไหนตรงนี้คือที่ backwash นะครับสำหรับการล้างนะผมต่อหัวไว้เดี๋ยวผมจะเอาก๊อกน้ำมาใส่ใส่ก๊อกน้ำจริงก๊อกน้ำไม่มีผลหรอกครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิด backwash มันก็ไม่ทำงานแต่ว่าใส่ไว้เพื่อเราต่อสายยางเวลาเราล้างให้ไอ้คราบสกปรกมันออกไปที่อื่นก็ใช้สายยางเดินไปทางอื่นต่อ อันนี้ผมก็ลากเชือกกับ อ่าเหล็กที่ผมคาดไว้ ให้มันแน่นให้มันแข็งแรงหน่อยนะมันไม่ล้มหรอกนะครับแต่ทีนี้ เนี่ยผมมีปั๊มน้ำเก่าๆอยู่ตัวนึงแต่ว่ามันทำงานดีมากนะครับตัวนี้มันเก่าแต่ข้างนอกมันข้างในมันค่อนข้างโอเคเลยผมแกะดูข้างในแล้ว ใบพงใบพัดดีหมดตัวนี้ ผมจะต่อ นี่คือทางน้ำเข้าทางน้ำ ออกตรงนี้เข้ามาตรงนี้มาขึ้นนี่เลย จะต่อปั๊มตรงนี้ปั๊มต้องถูกดันก่อน ถังกรองนะครับไม่ใช่ปั๊มไปดูดออกจากหลังถังกรองนะไม่ใช่อย่างเอามาวางตรงนี้ให้ดูดออกอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะ ต้องเป็นแรงดันน้ำจากน้ำดิบนะฮะทางตรงโน้นนะครับน้ำดิบตรงโน้นเดี๋ยวผมตัดท่อเดินมาแล้วก็เข้านี่เข้านี่แล้วก็ออกไปเดี๋ยวเรามาดูตอนมัน ประกอบเสร็จอีกทีเนาะตอนนี้ขั้นตอนผมพอดี ใช้กล้องก็จะ มือจับด้วยก็จะลำบากนิดนึง ครับอันนี้ก็คือ การติดตั้ง เครื่องกรองน้ำถังกรองน้ำของผมเสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึงว่านี่นะครับน้ำเข้าปกติท่อนี้เป็นท่อท่อส่งน้ำ ของบาดาลนะครับผมสูบขึ้นมาจากบาดาลผมขึ้นถังบนบนแท้งใบนี้แล้วก็ ผมเอาออกจากแท้งใบนี้นะครับมานี่ มาเข้านี่ครับ มาเข้าตัวปั๊มตัวนี้นะครับ นี่ปั๊มตัวนี้ก็จะส่งขึ้น ถังแรกนะครับที่ผมใช้ก็คือแอนทราไซต์นะครับเป็นตัวกรองตัวแรก แล้วก็ออกจากตัวแรกมาตัวที่สองนี่ก็คือ แมงกานีสนะครับตัวนี้เป็นแมงกานีส ส่วนตัวที่สามนี่คือคาร์บอนนะครับ พอออกจากคาร์บอนมาตัวสุดท้ายครับก็คือตัว เรซินนะครับออกจากเรซินปุ๊บผมก็จะส่งถังน้ำนี่นะครับขึ้นไปสู่ถังเก็บ นี่ครับตอนนี้ก็คือ เนี่ยนะฮะถังใบนี้เป็นถังเก็บของผมนะครับ ผมใช้โบกปูนนะครับทำนานแล้วแหละ ใช้โบกปูนแล้วก็ประมาณสักห้าวง แล้วก็ต่อขึ้นมาเนี่ยครับตอนนี้ก็คือเราก็ใช้สวิตช์ลูกลูกลอยตัวนี้นะครับ control นะฮะตอนนี้น้ำก็คือไหลลงอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็ใช้สวิตช์ลูกลอยตัวนี้ control เมื่อน้ำเต็มนะครับสวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงานปั๊มก็จะไม่ส่งน้ำขึ้นมาที่ถัง แต่ถังตัวนี้ก็จะถูก ถูกแหล่งจ่ายก็คือเป็นเป็นถังเก็บแล้วก็ถูกจ่ายออกไปใช้ก็คือมีปั๊มตัวหนึ่งตัวโน้นดึงออกไปขึ้นแท้งสูง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับปั๊มตรงนั้น ดึงออกไปใช้ภายในบ้านนี่ครับ ก็ผ่านระบบนี้แหละครับตอนนี้ ผมว่ามันจะสะดวกตอนเราล้างกรองนะครับ ไอ้นั่นมันจะลำบากตอนล้างกรองไหมเพราะว่าจะต้องปีนขึ้นไป ตักออกตักทรายตักอะไรออกค่อนข้างจะลำบากแต่ถ้าใช้ตัวนี้ก็คือเป็นระบบ backwash นะครับล้างกรองง่ายๆสำหรับคลิปนี้นะครับช่างบ้านๆก็ขอบคุณนะครับ แนะนำการติดตั้ง ระบบกรองน้ำ ภายในบ้านนะครับของผมใช้สี่ถังนะบางคนใช้สองถังก็ได้นะ สารสองตัวอย่างเงี้ยอย่าง แอนทราไซต์กับคาร์บอนอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่น้ำนะครับว่าน้ำของคุณมีปัญหาแบบไหนนะครับของผมเนี่ย คือจุสูบจากบาดาลขึ้นมาก็จะเอาแบบผ่านสี่ตัวกรองนี่ก็คือจบเลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ